สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรานะคะ ช่องพังนำโชคช้างไทย วันนี้โอ้ยห่างหายไปหลายเดือนเลยนำโชคนะคะ ไม่ได้ลงให้แม่ๆดูนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันฝนตกเนาะ นี่มาดูนำโชคกับเพื่อนๆนะว่าทำอะไรอยู่ อันนี้ฝนตกไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง นี่นำโชคอยู่ฝั่งนี้ นี่นำโชคยืนโยกเยกอยู่ตรงนี้ นี่ก็คุณยายทองจันทร์ น้องอันดา นี่นะคะ แซนดี้ ปุกกี้ สีไพร แล้วก็นาเดีย ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าโลแล้ว เพราะว่าเป็นหน้าฝนเนาะ เป็นหน้าฝนก็ทำให้มีแบบแขกก็เบาบางนะคะ ไม่เยอะนะคะ แขกน้อยนะคะ บางๆ มาไม่เยอะเท่าไหร่ ดูอันดาทำอะไร อันดาทำอะไร ที่เป็นข้างล่างนี่ไม่ใช่อะไรนะ เป็นหญ้าอาหาร อาหารแบบว่ากินแบบ แต่ละเชือกของเรานี่กินแบบว่า โอ้โห นะคะ กระจุยกระจายไปหมดเลย กินเยอะนะคะ แต่ละวัน ทั้งหญ้าทั้งสับปะรดนะคะ เป็นมะพร้าวด้วย แล้วก็มีผลไม้ มาดูฝั่งนี้ ลิลลี่ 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 อันนี้น้องลิลลี่ น้องลิลลี่อยู่นี่ นี่ อยู่เชือกเดียวนะคะ อยู่ว้าเหว่หรือเปล่าเนาะ ลิลลี่ ลิลลี่ว้าเหว่หรือเปล่า อยู่เชือกเดียว ยกไปยกมานางบอกว่าชินแล้ว ชินแล้วนะ เพราะว่าข้างบนนี้เต็มหมดนี่ เต็มหมดแล้ว ที่ตรงนี้ปุกกี้บอกว่าจอง แซนดี้ ยายสีไพร แล้วก็นาเดียนะคะ อยู่ข้างหลังจองหมดแล้ว นี่เป็นสี่เชือกก็เต็มหมด ก็เลยให้ลิลลี่อยู่ข้างล่างนี้ ไม่รู้ว่าแม่ๆยังคิดถึงนำโชคอยู่หรือเปล่าเนาะ คิดถึงอยู่หรือเปล่า ห่างหายหลายเดือน อันนี้พ่อควาน <laughs> พ่อควานของเราห่างหายไปหลายเดือนแต่ยังหล่อเหมือนเดิมนะ ยังหล่อเหมือนเดิม หล่อไปหมดเลย หล่อไปหมดเลย นี่อันดา ฝั่งทางนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เป็นตรงที่เป็นเกยขึ้นช้างของเรา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอีกปางหนึ่งนะคะ อีกปางหนึ่งนะคะ นี่เป็นปางแบบว่าเกิดใหม่นะคะเนาะ เพิ่งจะก่อตั้งในไม่กี่เดือนนะคะ ปีนี้ไม่กี่เดือนนะคะ นี่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน นี่ มีเจ็ดเชือกนะ มีเจ็ดเชือก มีเจ็ดเชือกอยู่ตรงนี้ เรียงรายได้สวยงาม อยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ข้างล่างติดทางเหมือนกันกับของเราเลย เงียบนะคะเนาะ ก็เงียบนะคะ แขกก็เบาๆ นะคะ บางเบาในแต่ละวัน เงียบมาน่าจะประมาณ 2 เดือนแล้วนะ 2 เดือนเข้า 3 เดือนแล้ว มาดูนำโชคดีกว่า ได้อะไรทานเนาะนำโชค วันนี้เป็นเมนูต้นกล้วย เมนูต้นกล้วย เพราะเป็นเมนูที่นำโชคชอบมากที่สุดก็คือต้นกล้วย นี่ วันนี้จัดมาให้หนึ่งปิกอัพเลยนะคะ นำโชค นี่ต้นกล้วยแซ่บๆ นางบอกว่าแซ่บนัวแซ่บนัวนะคะ <laughs> แบบว่ากินไม่สนใจอะไรเลย แม่ๆ เข้ามาดูก็แปลกใจ เอ้า ทำไมนำโชคเปลี่ยนไปเนาะนะคะ อ้วนขึ้นกว่าเดิม ขนาดแม่ควานเองก็ยังแปลกใจเด้อ แปลกใจ นางอ้วนขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ กับหลังฝนตกที่ปางช้างของเรา ไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าลืมนำโชคเด้อ ฝากติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งลืมนำโชคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปติดตามชมในคลิปหน้านะ ความน่ารักนะคะ ของในปางช้างของเรานะคะ ติดตามได้ในคลิปหน้าจ้า